สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iTyzgamer นะครับ อยู่กับผมในเกม RoV กันอีกแล้วนะ วันนี้นะครับเราจะมาเล่นฮีโร่ที่มีชื่อว่า Ilumia กันนะครับ เรามาดูกันว่าตานี้จะเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันเลยโอเคครับ ของชิ้นแรกก็เป็นโอเอ่อ Phoenix Tear เหมือนเดิมนะครับ
<laughs> They will regret this.
อืม เราจะไม่พยายามเข้าไปแย่ง creep ของ carry ก่อนนะครับ อืม แต่ก็ไม่รู้ว่าจะ
What's mine is mine.
โอเคครับ รองเท้าที่เราจะออกเป็นรองเท้า ลด cooldown นะครับ อืม
Shall suffer my wrath.
บัตเตอร์ไฟมีเลือดเยอะเลยนะ ก็เลยแบบไม่กล้าเข้าเลยนะ
I'll grace them with my presence. This ground belongs to me.
รอเลเวลสี่นะครับ เพื่อจะช่วยเพื่อนได้นะ อืม
They will regret this.
โอเค ได้มาหนึ่ง assist นะครับ โอเค ชิ้นต่อไปที่เราจะออกนะครับ ก็เป็นเจาะเกราะที่เป็นหัวกะโหลกก่อนนะครับ
What's mine is mine.
เราขอเพิ่มระดับความแรงของ skill เราก่อน โอเค เล่นกับ โอ้ เล่นฟอเรนติโน
Enemy ultimate.
อืม
I'll grace them with my presence.
เดี๋ยวเราเดินอ้อมหน่อยนะครับ เมื่อกี้อยู่กันหลายตัว
Our might golem has not respawned. This ground belongs to me. I'm coming to help. They shall suffer my wrath.
โอเค เรา save ฟอเรนติโนไปได้นะครับ อืม
Ultimate is not ready. What's mine is mine.
น่าจะได้นะ เออ พยายามสร้างจังหวะให้เพื่อนนะครับ กลางนะ
<laughs> They will regret this.
โอ้โห เออ ชิ้นต่อไปที่เราจะออกนะครับ เป็นตัดเลือดนะครับ เพราะว่าฝั่งนู้นมีทั้งตัวของทาร่านะครับ แล้วก็มีตัวของลิโป้นะ โอเค เราน่าจะได้ป้อมบนแล้วแหละ เราเปลี่ยนไปเคลียร์เลนล่างของเราดีกว่า เรายังไม่มีอันติอ่ะ น่าจะตายนะ ไม่เหลือ อืม อืมแล้วก็ยังไปอยู่ในบ่อของ เอ่อ กาลี เดี๋ยวเราขอก่อนนะแป๊บนึง อืมมันแรงจริงๆ โจ๊ก งั้นป้อมจะแตกนะ แต่เราก็ลงไปไม่ทันหรอก
They shall suffer my
โอเคเราได้ โอ้ยกาลี ทาร่า แม่ โอ้ย เขาไฟกันหมดแต่ไปตีมังกรจะบ้าบอ
Your team has destroyed a tower.
เราได้ตัดเลือดมาแล้วนะ ขอออกอาร์ตักอาอาร์ติกออฟก่อนเลยนะครับ เพราะว่าเราชอบโดนทาร่าหรือลิโป้นะครับ เข้ามา ล้วงตีเรานะ กาลี อันติมันไกลนะ
This ground belongs to me.
Enemy onslaught. Ultimate. Shut down.
อืม
Your tower has been destroyed.
They shall suffer.
Enemy bloodbath.
ไม่มีอันตินะ เมื่อกี้เห็นกาลีเลือดน้อยๆ
Ultimate is not ready. Ultimate is not ready. They will regret this.
อืม โอเค เราได้อาร์ติกออฟมาแล้วนะครับ ชิ้นต่อไปเราออกเป็นจอกอเวทไอ้มงกุฎเลยนะครับ อืม ซุ่มเก่ง
Enemy double kill. Onslaught.
What's mine is mine.
Double kill.
จะได้หรือเปล่านะ น่าจะได้นะ
Triple kill. An ally has been defeated.
Belongs to me.
Legendary.
Divine punishment. They shall suffer my wrath.
Legendary! You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. Slayer has been defeated. Ultimate is not ready. Your team has destroyed a tower.
ไม่รู้จะช่วยได้หรือเปล่านะ โอ้โห อันนี้แน่ๆเลย อ่า อะไรนะ ล็อกชิล
Team has destroyed a tower.
โอ้ย อัลติเมทก็ไม่มีนะตอนนี้
You have been defeated.
ยังโอเคนะ เอาทาร่าเลย
Legendary!
รำคาญ
Your team has destroyed a tower.
โอเค เหมือนจะจบได้แล้วนะ โอเคครับ จบแล้ว
Double kill! Victory!
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าสกอร์เราได้เท่าไหร่นะ เราได้ที่ เราได้ที่สามนะครับ เราไปดูกันนะ แน่นอน เอ็ม วี พี เป็นของ ฟลอเรนติโน นะครับ โอเค เราไปดูคะแนนของเรากันนะคะ คะแนนของเราได้ทั้งหมด เก้าจุดหก นะครับ อืม แล้วเราไปดูของที่เราจะออกกันนะครับ ก็คือเรากำลังจะออกสมุด อ่า ไม่สิ เรากำลังจะออก อ่า มงกุฎเหลืองนะคะ แล้วก็เราก็จะกลับไปออก อ่า อ่า คาถาเจาะเกราะนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้ อ่า คูลดาวน์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอดีนะครับ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายเนี่ย ยังไม่แน่ใจว่าจะออกอะไรนะครับ ก็ถ้าเซฟชีวิตหน่อยก็อาจจะออกเป็นเกราะเกิดนะครับ หรืออาจจะออกเป็นสมุดเล่มเขียวนะครับ เพื่อเพิ่มความแรงให้กับสกิลของเรานะ โอเค ก็ของที่เราจะออกก็มีประมาณนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ตานี้สนุกกันไหมเอ่ย ilumia เนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ช่วงหลังๆเนี่ยโดน nerf จนไม่ค่อยมีใครเล่นนะครับ ก็ตอนนี้ก็ตอนแรกเราก็คิดว่าจะแพ้แล้วนะครับ แต่ก็ฝ่าฟันจนชนะมาได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่อง iTyzgamer ด้วยนะครับ ถ้าอยากให้เราเล่นตัวไหนให้ดูเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปได้เลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้านะครับ บ๊ายบาย